สวัสดีครับ พ่อพงษ์พอเพียงครับ วันนี้จะมาตัด หน่อไม้รวกหวานภูกระดึงนะครับนี่เห็นไหมครับหน่อเกิดขึ้นเยอะแยะเลยนะครับ จะเอาไปต้มกินกับน้ำพริกนะครับ นี่เดี๋ยวจะพาชมก่อนนะครับว่าอ่าหน่อไม้รวกหวานภูกระดึงเป็นยังไงนะครับ แล้วพ่อพงได้มายังไง เดี๋ยวเรามาชมกันก่อนที่เราจะตัดนะครับ นี่ครับ คือหน่อไม้รวกหวานภูกระดึงนะครับ เห็นไหมครับ หน่อสวยๆครับ นี่ออกหน่อมาเยอะแยะเลย เห็นไหมครับ อันนี้เป็น พันธุ์มาจากสวนครูอ๋องนะครับ ที่ภูกระดึงที่ขึ้นชื่อนะครับ เป็นไม้ ไผ่รวกหวานภูกระดึงนะครับ หวานกรอบนะครับ อร่อยมากๆครับ อันนี้ต้นพันธุ์นี่ พ่อพงซื้อมานะครับ มาปลูกได้ สามสี่ปีแล้วครับ นะครับ ซื้อมาต้นละสามร้อยบาทนะครับ ซื้อมาทั้งหมดก็สามต้นนะครับ เป็นเงินเก้าร้อยบาท นะครับ แล้วก็ว่าจะขยายพันธุ์เองนะครับ คือเราซื้อมาปลูกเนี่ยเพื่อหวังว่า จะได้มีกินนะครับ ไม่ได้หวังว่าจะเอาขายแบบเป็นล่ำเป็นสันก็เลยซื้อมาแค่ สามต้นนะครับ เพื่อว่า จะเอามาขยายเองนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ลำข้างบนก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่ ครับ ก็กะว่าจะเอามาขยายพันธุ์เองนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ขยายพันธุ์นะครับ ตอนนี้ก็ปลูกไว้ที่บ้านนะครับ แล้วก็เอาไปปลูกไว้ที่สวนนู่นนะครับ อีกนะครับสองกอนะครับ ก็กำลังจะแตกหน่อออกมาเยอะๆแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ หน่อเล็กหน่อสั้น นี่ครับ อันนี้ได้ตัดกินไปสองรอบแล้วครับ วันเอปีนี้นะครับ ครับ อันนี้อยู่หลังบ้านนะครับ ก็หากินง่ายหน่อยนะครับ คิดอยากตอนไหนก็ เดินมาตัดเอาเลยครับ เห็นไหมลำสวยๆหน่อสวยๆเนี่ยครับ หน่อไม้รวกหวานภูกระดึงครับ เดี๋ยวพ่อพงก็จะตัดนะครับ เอาไปต้มกิน นะครับ นะครับ อยู่หลังบ้านนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยนะครับ หน่อนี้ยาวมากๆแล้วครับเนี่ยแต่เราต้องตัดออกไม่งั้นมันจะแน่นไปครับ สำหรับหน่อนี้ก็จะเอาไว้เป็นลำต่อไปนะครับนี่ ให้มันเป็นลำใหญ่เลย เอาไว้กินปีหน้าครับ นี่ครับ หน่อไม้รวกหวานภูกระดึง ครับ นี่แหละครับหน่อไม้รวกหวานภูกระดึงนะครับ พ่อพงก็ได้ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรอบนี้อันนี้จะเอาไว้นะครับต้นเนี้ยนะครับลำเนี้ยจะไว้ให้เป็นลำเพื่อว่าจะได้กินหน่อต่อไปในปีหน้าครับ นี่ส่วนอันนี้ก็ยังเล็กอยู่ก็ปล่อยไว้ก่อน ไปครับคราวนี้เราก็จัดการเอาไปต้มนะครับกินกับน้ำพริกเลยครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ